สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เกียวเนี่ยพามาค่ะเป็นการพามาทัวร์ บูธ Mercedes-Benz กันนะคะสำหรับปีนี้ค่ะ Mercedes-Benz นะเขาจัดทัพใหญ่มาเนี่ยมาร่วมกิจกรรมแล้วก็ร่วมโชว์ร่วมขายกันในงาน Motor Expo 2020 นะคะโดย นี่เลยด้านนี้นะคะทั้งโซนเลยตรงนี้เนี่ยจะเป็นโซนของ AMG ทั้งหมดนะคะ เขาแบ่งบูธของเขาออกเป็นทั้งหมด 4 ส่วนค่ะโดยมี ในส่วนของบูธ AMG เนี่ยโซน AMG เนี่ยจะมีรถของ AMG จอดทั้งหมดนะคะ1 2 3 4 ประมาณ 4 คันนะคะ และตามมาที่โซนของ SUV นะคะก็จะมีโซน SUV เนี่ย จอดเรียงรายกันอยู่นะให้ชมกันแบบกว้างๆ ถัดจากโซนของ SUV แล้วนะคะเราก็จะเจอกับโซนไฮไลท์ซึ่งอยู่บนเวทีด้านในนะคะตรงหน้าจอ แล้วก็ปิดท้ายกันด้วยโซนสุดท้ายค่ะเป็นโซนพวก EQ นะคะแก๊ง EQ จะอยู่ริมนู้นนะคะ อยากจะบอกว่าพระเอกของบูธ Mercedes-Benz ในปีนี้นะคะ เป็นนี่เลยค่ะ Mercedes-Benz GLA ซึ่งอยู่ด้านในซึ่งเป็นตัวไฮไลท์อยู่ด้านบนนะคะแล้วก็มี A-Class อีกตัวหนึ่งนะคะเปิดราคามาเนี่ยเร้าใจมากๆในรุ่น A-Class Progressive นะคะราคาของเขาเปิดกันที่ 1,990,000 บาท ต่ำ2 ล้านนะคะคุณ ในส่วนนี้เกียวอยากจะบอกว่านะคะ ตรงนี้เป็นโซน SUV นะมี GLE 300D เป็นพระเอกด้านหน้า ราคาของเขานะคะอยู่ที่ 5,190,000 บาทค่ะ ตามเข้าไปดูด้านใน ด้านในมีนู่นด้วยอ่ะ V250D นะคะ ตัวสีน้ำเงิน ตัวนี้เนี่ยเป็น V250D Business Plus นะคะ ราคาจำหน่ายเขาอยู่ที่ 4,150,000 บาทค่ะ ความน่าสนใจของเขาเนี่ยเป็นรถยนต์แนว คุณดูเอานะคะ ครอบครัว มาพร้อมเบาะที่นั่งนะคะ แบ่งโซนแยกโซนชัดเจนนะคะจำนวน 6 ที่นั่งค่ะ และที่เกียวอยากจะ นำเสนอนะคะนั่นก็คือเรื่องของแคมเปญสำหรับปีนี้นะคะในบูธเบนซ์เนี่ย Mercedes-Benz เนี่ยเข้ามาพร้อมกับแคมเปญพิเศษส่งท้ายปีค่ะโดยลูกค้านะคะที่ซื้อรถยนต์และก็รับมอบรถยนต์ Mercedes-Benz รวมถึง Mercedes-AMG นะคะทุกรุ่นที่ร่วมรายการนะคะตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายน ยาวๆกันไปจนถึง 31 ธันวาคมนี้นะคะ รับไปเลยทันทีค่ะ iPhone 12 นะคะมูลค่า 32,000 บาทจำนวน 1 เครื่องต่อรถยนต์ 1 คันนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ เกียวอยากจะบอกว่าเขายังมีแคมเปญสุดพิเศษอีกนั่นก็คือนะคะ 0% 48 เดือนนะคุณดอกเบี้ย 0% 48 เดือนนะสำหรับบูธ Mercedes-Benz ซึ่งก็ต้องบอกแล้วว่า ขึ้นอยู่กับรถยนต์ที่ร่วมรายการด้วยนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ ถ้ามีการนะคะ ทำ leasing เขาเรียกอะไรเป็นการทำสัญญากับ Mercedes-Benz Leasing นะคะ เขาบอกว่ามีนะคะรางวัลลุ้นรางวัลพิเศษลุ้นรางวัลพิเศษเนี่ยราคาเขาแบบ สูงมากๆอ่ะเป็นทองคำนะคะหนัก35 บาทจำนวน3รางวัลค่ะ ตรงนี้เนี่ยมูลค่ามากถึง3 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนี้ ในส่วนของการคำนวณค่างวดรถนะคะของ Mercedes-Benz เนี่ยคิดกันง่ายๆค่ะ สำหรับท่านใดเราไปดูกันดีกว่าว่ารถคันไหนราคาเท่าไหร่เกียวพามาดูคิดกันง่ายๆเลย มานี่สำหรับคันนี้ GLB 200 Progressive สำหรับ GLB 200 Progressive ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาเนี่ยเปิดราคาจำหน่ายอยู่ที่ 2,860,000 บาท คำนวณกันง่ายๆค่ะคำนวณกันแบบง่ายๆเลย ค่างวดนะคะสามารถผ่อนค่างวดได้ต่อเดือนเนี่ยคิดง่ายๆ 1% เท่านั้นคุณมาดูนี่ คุณดูค่างวดของเขาสิ เห็นปะคิดแค่ 1% ง่ายๆเลยคิดกันง่ายๆค่างวดราคา286นะคะ ค่างวด 1% ก็นี่28ถูกกว่ากันหน่อยหนึ่งด้วย 28,200 บาทเท่านั้น นะคะ60 เดือน คิดกันแบบง่ายๆง่ายๆ นะคะนอกจากนี้พากันไปดูในโซนของ EQ กันบ้างค่ะ นั่น EQ อยู่ด้านนู้นเลยนะคะ เราจะเห็นโลโก้และสัญลักษณ์ EQ นะคะมาพร้อมๆกับโลโก้ Charge to Change ค่ะซึ่งเป็นโครงการนะคะที่ทาง Mercedes-Benz เนี่ยต้องการที่จะสนับสนุนให้ เรียกว่าเป็นผู้ใช้รถยนต์นะคะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ของ Mercedes-Benz เองนะคะหรือจะเป็นรถยนต์ค่ายอื่นๆกลับมาใช้การชาร์จไฟถ้าคุณใช้รถยนต์ที่เป็นแบบ Plug-in Hybrid นะคะ ร่วมกันค่ะร่วมกันชาร์จไฟนะคะ สำหรับตัวนี้เป็น A 200 Progressive นะคะราคาที่เมื่อกี้เกียวบอกคือราคาเคาะอยู่ที่ 1,990,000 บาท ผ่อนกันชิวๆนะ60 เดือนก็ตีไปสัก 20,000 บาทนะคะ มาแล้วนี่มาดูแก๊ง EQ ค่ะ แก๊ง EQ ของเขานะก็มีพี่ใหญ่เป็น S560e นะคะ ตัวนี้เคาะราคาจำหน่ายอยู่ที่ 6,999,000 บาทค่ะ ค่าผ่อนต่อเดือนก็อยู่ที่ประมาณนะคะ 81,700 บาท 60 เดือนนะคะคิดกันง่ายๆ และที่เกียวอยากจะเสริมค่ะถ้าได้มีโอกาสเข้ามาร่วมกิจกรรมที่งาน Motor Expo นะคะอย่าลืมค่ะ แวะมาที่บูธนะคะ Mercedes-Benz เนี่ย ที่นี่เนี่ย มีของพรีเมียม เยอะแยะมากมายเลยนะคะถ้าตัดสินใจซื้อและจับจองเป็นเจ้าของรถยนต์ภายในงานค่ะ และที่สำคัญจะบอกว่า Snack Box เขาอะเวอร์วังมากเลยค่ะเป็น Snack Box จาก โรงแรมชั้นนำนะคะที่เป็น partner กับทาง Mercedes-Benz เรามาดูนี่พระเอกอีกลำหนึ่งนะคะ GLC 300e Coupe ค่ะ สำหรับตัวนี้เนี่ยเป็น GLC 300e 4MATIC Coupe นะคะ AMG Dynamic ค่ะ เพราะราคาจำหน่ายอยู่ที่ 4 ล้านนะคะ 90,000 บาท คิดค่างวดกันง่ายๆนะคะ 1% ของราคาจำหน่ายก็ 60 เดือนนะคะ จ่ายกันที่ 41,400 บาทนะประมาณนี้ และนี่ค่ะคือกลุ่มรถยนต์นะคะแนว Plug-in ของทาง Mercedes-Benz นะคะตามมาค่ะมีอีกรุ่นหนึ่ง อันนี้จะเป็น E 300นะคะ E 300e ค่ะ ก็อยากจะย้ำเตือนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการ Charge to Change ค่ะ Charge to Change เนี่ยเป็นโครงการนะคะที่ทาง Mercedes-Benz เนี่ย เพิ่งเปิดโครงการออกมาเมื่อราวๆกลางปีที่ผ่านมาในเรื่องของการกระตุ้นเน้นย้ำนะคะให้ผู้ที่ใช้ รถยนต์แบบ Plug-in Hybrid นะคะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ของ Mercedes-Benz เองนะคะหรือจะเป็นรถยนต์รุ่นอื่นยี่ห้ออื่นเนี่ย ทาง Mercedes-Benz ทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเพื่อที่จะกระตุ้นและย้ำเตือนให้ทุกคนค่ะหันกลับมานะคะ เข้ารถกันดีกว่านะทั้งนี้ก็เพื่อลดมลพิษนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ย PM 2.5 กลับมาอีกแล้วนะคะช่วงสิ้นปีอย่างนี้ Charge to Change จำกันไว้นะคะชาร์จกันเถอะค่ะร่วมกันชาร์จแล้วก็ รถประเภทรถยนต์ที่เป็น Plug-in Hybrid รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะช่วยลดมลพิษให้กับเรา มากเลยทีเดียวค่ะ มากันที่ด้านหน้า อยากให้เห็นนี่ ตัวนี้เนี่ยเป็น C 300e นะคะ ดูได้เลย สำหรับ C300e นะคะ ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นน้องเล็กในตระกูล EQ นะคะ ความน่าสนใจของเขานะคะ ดูกันค่ะ โดยรอบคันนะคะ C300e นะคะมาพร้อมค่ะกับชุดแต่งนะคะ สไตล์ AMG นะ เขา ชื่อ AMG Sport ด้วยนะตัวเนี้ย C300e AMG Sport นะคะ ราคาจำหน่ายของเขาเคาะอยู่ที่ 2,699,000 บาทนะคะ คิดค่างวดกันง่ายๆอีกแล้วนะคะ 1% ของตัวรถก็ ราวๆ 28,600 บาท จ่ายกันต่อเดือนค่ะ จ่ายกันไปยาวๆ 60 เดือนเนี่ย ชุดแต่ง AMG Sport นะคุณ สวยงามค่ะ คุณดูซะก่อน คุณดูกระจังหน้านะ ไฟนี่แต่งใหม่หมดนะคะ กระจังหน้าเห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นการตกแต่งในสไตล์ AMG เลยนะคะ แล้วก็ไฟมีการปรับเปลี่ยนใหม่ และสำหรับนะคะตอนนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นพิเศษมากมายเลยในบูธ Mercedes-Benz เกียวอยากให้มาชมกันที่งานค่ะ Motor Expo 2020 รอคุณอยู่นะคะ ตามมาชมกันค่ะ
Sawadee Krap, and welcome to Mercedes-Benz's exhibition at this year's Thailand International Motor Expo. First, I would like to apologize to the organizer of the Motor Expo and to all of you for my absence today, as I have to attend, unfortunately, a family emergency in Germany. For this year's Motor Expo, Mercedes-Benz has prepared exciting highlights for all of you. As Mercedes-Benz is committed to bring the best driving experience to everyone in Thailand, we have brought full lineups of our products that cater to all customer lifestyles. To begin with, we have three locally assembled models as this year's highlights. First, I'm excited to introduce the new GLA 200 AMG Dynamic. It is the second generation of Mercedes-Benz's compact SUV that brings you more character, more space, and more safety. I'm certain that everyone who comes to the Motor Expo this year would love to experience our new GLA. Second, we have new Mercedes-Benz A-Class that offers a sleek and sporty look with great design inside and out and best safety features. Available in two models, the Mercedes-Benz A200 Progressive and Mercedes-Benz A200 AMG Dynamic.
The price for all the new locally assembled A-Class starts at only 1,990,000 baht. Under a strong partnership with Thonburi Automotive Assembly that allows us to offer the model at a price under 2 million baht, I'm confident that our new A-Class is going to attract a lot of customers who are looking for a compact sedan that meets all of their needs. Visitors can further enjoy our display of exciting lineups from Mercedes-Benz. We have an entire range of our SUV models to showcase here today. We have a full portfolio further of our plug-in hybrid vehicles to emphasize the importance of keeping the air clean in line with our Charge to Change campaign that we launched just earlier this year as well. Finally, I would like to thank every distinguished guest as well as members of the media for your continued support and for visiting our expedition here today. I hope you enjoy what we bring to the exhibition, and I hope this year's Motor Expo is propelled towards great success. Thank you, and Sawadee Krap.